รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เฮ้ยออกไปก่อนเดี๋ยวแพ้ฝุ่นเราจะเอาของไปทิ้ง
ทำไมอ่ะ เดี๋ยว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 กำลังจะเอาอะไรไปทิ้งหรือตัง
เศษผ้าเนี่ยไม่ใช้แล้ว
ไม่ได้นะเศษผ้าพวกเนี้ยมันสามารถใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะเลยนะอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งทิ้ง
เนี่ยอย่างเงี้ยดูสิเป็นเศษชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยไม่เห็นจะไปใช้อะไรได้เลย
โอ้ยนี่แหละสำคัญเลยนี่เศษผ้าแค่เนี้ยก็สามารถทำงาน DIY ได้แล้ว
จริงอ่ะ
จริง
เล็กแค่นี้เนี่ยนะ
ถูกต้องเศษผ้าชิ้นเล็กๆแบบเนี้ยนี่สามารถจะมาประดิษฐ์เป็น ที่คล้องแก้วแบบนี้ลดโลกร้อนได้เลยนะ
เฮ้ยเก๋อะ
อยากทำไหมล่ะ
อยากดี
ถ้าอยากทำงั้นเดี๋ยวเราไปทำกัน
โอเคแต่ก่อนอื่นเราต้องสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ DIY Club พื้นที่สร้างสรรค์สำหรับคนรักงาน DIY
เย
วันนี้ทุก้คนอยู่กับหลีภาวิลินค่ะ
และก็เมพัฒานิชค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสายคล้องแก้วที่ทำจากเศษผ้าเหลือใช้แบบนี้ จะทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองหรือเปล่าไปดูกัน
ไปเลยมานั่งเลยดีกว่า นี่เราจะบอกให้นะว่าพวกเศษผ้าพวกเนี้ยบางทีเราอาจจะคิดว่าอุ้ยมันใช้ประโยชน์ไม่ได้เราก็เอาไปทิ้งแต่จริงๆแล้วอ่ะมันยังสามารถใช้งานได้อยู่อีกเยอะมากเลย
โหเนี่ยตอนแรกนะกะว่ามันเล็กขนาดนี้เนี่ยมันก็คงไม่สามารถจะเอาไปทำเป็นชิ้นงานอะไรที่แบบมันมีประโยชน์ได้แต่ว่าวันนี้เนี่ย สายคล้องแก้วแบบ DIY ที่เมย์จะมาสาธิตเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
เวลาเราไปซื้อกาแฟหรือว่าไปซื้อน้ำอ่ะเดี๋ยวนี้เขาจะชอบใช้สายพลาสติกกัน
ใช่แล้วก็จะเป็นทรงคล้ายๆแบบนี้แหละแต่เป็นพลาสติก ซึ่งถ้าเผื่อว่าเราอ่ะมีเป็นสายคล้องแก้วที่เป็นผ้าแบบนี้แล้วก็พกไปเองแล้วก็สามารถใช้ซ้ำได้เรื่อยๆแบบเนี้ยเราก็จะช่วยลดขยะแล้วก็ช่วยลดโลกร้อนได้ด้วย
ใช่
ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่า
เย่
อุปกรณ์ของเรานะคะ อย่างแรกเลยก็แน่นอนก็จะต้องเป็นพวกเศษผ้านี่แหละ จริงๆใช้ผ้าเนี่ยผืนประมาณแค่นี้ก็พอแล้ว ก็คือ ผืนประมาณขนาดที่สามารถพันกับแก้วเราได้แบบนี้ คือถ้าพันได้รอบแก้วแบบนี้ก็คือสามารถใช้ได้เลย
งั้นก็คือเราก็เลือกตัววัสดุเหลือใช้ที่มันมีขนาดพอพันรอบแก้วได้ก็ถือว่าผ่าน
ใช่แล้ว แล้วก็แน่นอนค่ะ ก็จะต้องมีแก้วไซส์ที่เราต้องการนะคะ จะเป็นแก้วแบบพลาสติกแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นแก้วแบบเก็บความเย็นแบบที่หลีจังถืออยู่แบบนั้นก็ได้เช่นเดียวกัน ก็คือไซส์ไหนก็ได้ที่เราต้องการจะไว้คล้องแก้ว แต่ที่สำคัญคือจะต้องเป็นทรงที่เป็นแบบก้นจะต้องเล็กกว่าปากแก้ว เพราะว่าถ้าเผื่อว่ามันเท่ากันเนี่ย
อ๋อ
แล้วเราทำไปปุ๊บเนี่ย มันจะคล้องไม่อยู่
อืม
แล้วก็กระดาษแข็งและก็กระดาษ A4 แบบนี้นะคะ
เพื่อที่จะเอามาทำแพทเทิร์น
ถูกต้องแล้วค่ะ ใช้แค่นี้เลย วันนี้อุปกรณ์แล้วก็ที่เหลือก็เป็นอุปกรณ์ตัดเย็บพวกกรรไกรนะคะ ด้ายเข็มจักรเย็บผ้าด้วยดินสอต่างๆ มาเราจะมาเริ่มทำแพทเทิร์นกันเลยนะคะ ก่อนแรกเลยเนี่ยเราก็จะอย่างแรกเลยเราก็คือเราจะต้องนำแก้วที่เราจะใช้เป็นตัวแบบหรือว่าต้นแบบนี่แหละ ซึ่งมันก็จะเป็นแก้วมาตรฐานที่เป็นแก้วที่เราใช้กันทั่วไปตามท้องตลาด
แก้วร้านประจำที่เราชอบไปบ่อยๆ
นั่นเอง ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะใช้กระดาษ A4 แบบนี้นะคะ วางให้ตัวขอบของกระดาษเนี่ยมันขนานกันกับขอบแก้วแบบนี้
<laughs> ที่จุดเริ่มต้น
ใช่แล้วนี่คือจุดที่1เราก็เขียนไว้ก็ได้ว่าเป็นจุดที่1เราจะได้ไม่งง เลข1ก็สวยงามมากไปเรียนคัดลายมือก่อน <laughs> นี่เป็นจุดที่1แบบนี้นะคะ
นี่
แล้วก็ดันกระดาษเนี่ยให้มันครอบแก้วแบบว่าเรียบไปเลยนะ คือไม่ต้องสนใจว่ามันจะเบี้ยวขึ้นไปข้างบนหรือเบี้ยวลงมาข้างล่าง แต่ให้มันขนานกับขอบแก้วไว้เฉพาะจุดที่1นะ ขนานกับขอบแก้วไว้แบบนี้นะคะ
และจุดอื่นก็คือแนบไปกับตัวแก้วเลย
แนบไปกับตัวแก้วรูดไปแบบนี้ รูดไป แล้วก็ ให้เอาสอดไปข้างล่างนะ เพราะว่าเราจะได้เอาจุดที่1อ่ะยัง คงขนานกับขอบแก้วไว้อยู่นะคะ
อ๋อ
แล้วเราก็จะเห็นจุดที่1ชัดเจนแบบนี้นะคะ เราก็จะเอา ขอบของกระดาษนี้แหละ ขีดเอาไว้เพื่อให้รู้ว่าตัวแก้วเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ นี่ขีดลากตรงลงมาแบบนี้เลยค่ะ
ว่าเส้นรอบวงแบบขอบชนขอบเนี่ยมันอยู่ที่จุดนี้
ใช่แล้วแบบนี้ แล้วก็ ไล่มาเรื่อยๆแบบนี้นะคะขีดไป แล้วเราก็จะขีดให้มันขนานกับขอบแก้วไปเรื่อยๆโดยการวัดลงมาอย่างสมมติอันนี้เราวัดลงมาได้ที่ประมาณ3เซนสมมติ3เซนนะประมาณ 2-3 เซนนะคะอย่าสูงขึ้นไปกว่านั้นหรืออย่าต่ำลงไปมากกว่านั้นนะคะมันจะได้อยู่แบบว่าอยู่ตรงกลางแก้วพอดีแบบนี้ นะคะแล้วก็วัดอย่างเงี้ย3เซนไปเรื่อยๆเราก็อาจจะหรือถ้าเผื่อว่าตัวแก้วมันมีขอบของมันอยู่แล้วเป็นชั้นๆเราก็ขีดตามขอบอันนั้นได้เลยนะ ขีดไปเรื่อยๆค่ะวนไปเรื่อยๆจนครบรอบแก้ว ขีดเป็นเส้นเล็กๆใกล้ๆกันนะคะมันจะได้มีความแบบขนาดเท่ากัน คือไม่ต้องสนใจขอบกระดาษนะคะว่ามันจะเบี้ยวหรืออะไรขอให้เส้นตัวนี้ขนานกับปากแก้วเอาไว้ ขีดไปเรื่อยๆจนมา บรรจบกันกับอีกฝั่งหนึ่ง นี่ มันก็จะมาบรรจบกันอย่างนี้พอดีนะคะ
อ๋อ
พอเอาออกมาปุ๊บเราก็จะได้ความยาว ของตัวแก้วที่ได้มาตรฐานแล้วก็คือรอบแก้วแบบนี้เลยนะคะ เราได้เป็นเส้นไข่ปลาแบบนี้นะคะแล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดทาบแล้วก็ ลากตามจุดไข่ปลาแล้วก็ค่อยๆบิดไม้บรรทัดไปเรื่อยๆจริงๆเราต้องบอกว่าเทคนิคนี้มันเป็นเทคนิคที่สามารถให้เราใช้ไม้บรรทัดวาดรูปวาดเส้นโค้งได้ทั้งๆที่เป็นไม้บรรทัดตรงๆแบบนี้แต่สามารถวาดเส้นโค้งแบบนี้ได้เห็นไหมว่ามันจะมีรอยโค้งเนี่ย
โอ้ได้เส้นโค้งแล
สวยงาม้นี่จะมาถึงจุดนี้ก็คือจุดที่1ของเรานี่คือจุดที่2ที่เรา
ว
ตัดเอาไว้นะคะแล้วเราก็ ดูว่าเราจะเอาความกว้างของตัวที่ครอบแก้วเนี่ยว่าจะเอาความกว้างเท่าไหร่
อืม
สมมติว่าอย่างอันเนี้ยเราวัดมาแบบพอดีคือถ้าเผื่อว่ายาวเกินไปมันก็จะปิดลงมาถึงก้นแก้วเนาะก็คือให้อยู่แบบว่าความกว้างอยู่ตรงกลางพอดีเราเอาลงมาประมาณ 2-3 เส้นข้างล่างก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยความกว้างมันจะอยู่ที่ประมาณ6เซนกำลังสวยงาม
อืม
อันนี้ก็จะเป็นอยู่ที่6เซนเพราะฉะนั้นเราจะต้องเผื่อเย็บขอบเก็บขอบด้านล่างด้านบนตรงนี้ด้วยก็เพิ่มไปอีกข้างละครึ่งเซนเป็น7เซนนั่นเองค่ะ เราก็วัดลงมาเลยให้ได้7เซนเนาะ จากจุดที่2ที่เราลากตั้งฉากตรงนี้ลงมาใช่ไหม
อืม
ขีดเอาไว้แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะต่อเส้น ไปเรื่อยๆ
โหอย่างนี้เราก็จะได้เส้นโค้งสองเส้นแบบง่ายๆเลย
ที่มันขนานกันแล้วก็ตรงกันแบบเป๊ะๆไม่ต้องกลัวว่าจะเบี้ยวเลยแต่ว่าอาจจะต้องใจเย็นนิดนึงค่อยๆต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ จนสุดมาถึงจุดที่1ที่เรา ขีดเอาไว้ก็คือขอบกระดาษของเรานั่นเองแบบนี้แล้วก็ใช้เทคนิคเดิมเลยค่ะใช้ไม้บรรทัด ขีดจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งแล้วก็ค่อยๆบิดไม้บรรทัดไปเรื่อยๆตามจุดค่ะเราก็จะได้เส้นโค้งที่มันขนานกันแล้วก็เป็นเส้นโค้งที่ สวยงามไม่บิดเบี้ยวไปบิดเบี้ยวมา นี่เห็นไหม
โอ้ยสุดยอด
เราก็จะได้เป็นเส้นแบบนี้ใช่ไหมคะทีเนี้ยจากจุดที่1ไปที่จุดที่2เนี่ยมันคือขนาดที่มันครอบแก้วพอดี เราจะต้องวัดออกไป อีกประมาณ1เซนไว้สำหรับเย็บเก็บนะคะ ก็วัดออกมาตรงนี้อีกประมาณ1เส้น แบบนี้ หลังจากนั้นเราจะตัดกระดาษออกมา นี่ pattern มันทำง่ายมากเลยนะจริงๆแล้วอะเราก็จะมาเช็คกันนะคะว่าตัวกระดาษหรือ pattern ที่เราทำมาเนี่ยมันครอบแก้วของเราได้รอบเลยจริงไหมนี่ เห็นไหม
โอ้ยพอด
แบบนี้เลย
ี
พอดีเป๊ะแบบนี้เลย ได้แบบนี้นะคะ
แล้วก็เผื่อพื้นที่ที่มันซ้อนกันเพื่อทำตะเข็บด้วย
ตรงนี้แหละที่หลายคนบอกเอ๊ะทำไมวัดออกมาแค่ฝั่งเดียวแล้วมันจะเย็บปิดตะเข็บได้จริงหรือเปล่านี่ค่ะเรามีวิธีก็คือเวลาที่เราต้องวางผ้าอะไรที่มันยาวๆเนี่ยโอกาสที่มันจะเบี้ยวมันจะมีสูงมากเราจะต้องทำอะไรทำยังไงก็ได้ให้ตัว pattern เนี่ยมันเล็กที่สุดเพื่อที่เวลาวางผ้าแล้วอ่ะเราจะได้แบบไม่มีข้อผิดพลาดในการที่แบบผ้าจะเบี้ยวอ่ะให้มันน้อยที่สุด
เล็กที่สุดนี่คือหมายความว่ายังไง
นี่ค่ะตอนนี้คือ pattern ที่ยังทำไม่เสร็จนะ
อืม
บางคนจะบอกโอ๊ยได้แล้วก็เอาไปวางกับผ้าจริงๆเอาไปวางกับผ้าแบบนี้ก็ได้เลยแต่เวลาที่เราวางผ้าพอมันยาวๆเนี่ยแล้วเราต้องตัดยาวๆมันมีโอกาสที่จะเบี้ยวได้
อ่า
เราจะใช้วิธีค่ะ พับครึ่งลงมาก็คือเราจะพับเนี่ยลงมานะคะพับลงมาให้มันเนี่ยเหลือไว้แบบ1เซนตรงที่เราตัด
เข้าใจแล้วคราวนี้เนี่ยพอเวลาพับครึ่งมาแบบเนี้ยก็เท่ากับว่า
อือหือ
ตะเข็บที่เราอ่ะเผื่อเอาไว้ข้างเดียวอ่ะมันก็จะถูก double ไป
ถูกต้องแล้วมันก็คือจะกลายเป็นการทบผ้านั่นเองแล้วเวลาเราวางผ้าเราก็จะพับผ้าครึ่งหนึ่งเหมือนกันแล้วเราก็เอามาทบเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะเบี้ยวหรือไม่เท่ากันมันจะมีน้อยมากก็คือมันจะสมมาตรเท่ากันทั้งสองฝั่งนั่นเอง
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง
ใช่แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเปลี่ยนเป็นแบบกระดาษแข็งนะถ้าเผื่อว่าใครที่จะใช้นานๆนะคะก็คือให้ใช้เป็นกระดาษแข็งแบบนี้แทนนะแล้วก็แน่นอนค่ะส่วนที่เราจะไว้ทบผ้าเราต้องเขียนเอาไว้เพื่อให้รู้ว่าเราต้องทบผ้า เราก็นำผ้ามาเลยค่ะผ้าเราก็พับครึ่งเอาไว้แบบนี้เนี่ยเป็นเศษผ้าที่มันสามารถพันแก้วได้รอบหนึ่งพอดีเห็นไหม
เราจำได้เศษผ้าผืนนี้คือเศษผ้าที่เราจะทิ้ง
ใช่มันคือเศษผ้าที่หลีจังจะเอาของเราไปทิ้งพอดีเลยล่ะ เราก็จะมาวางกับผ้านี่แบบนี้ที่เราเขียนเอาไว้ว่าทบผ้านั่นเองแล้วก็ใช้ปากกาหมึกล่องหนของเราเนี่ยแหละวาดลงไปแล้วก็กลัดเอาไว้ค่ะแบบนี้แล้วก็ตัดเลยแงบแงบ
อืม ตัดเสร็จแล้ว
ตัดผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เราก็จะได้ออกมาเป็น นี่เห็นไหมมันจะเป็นโครงที่เท่ากันแล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการที่แบบผ้าจะบิดไปบิดมาถ้าเราต้องตัดแบบนี้ยาวๆเป็นเส้นเดียวเลย
อืม อืม
ไม่เชื่อมาดู
ไหนเอามาลองพันกับแก้วให้ชื่นใจซิว่าผ้าของเรายังโอเคอยู่
นี่ไง
โอ้
พอดีเป๊ะเผื่อเย็บได้ด้วยเห็นไหม
นี่จากวิธีทำ pattern ของเมย์ก็คืออันนี้จะมีการเผื่อตะเข็บสองข้างเรียบร้อย
ใช่แล้ว พอได้มาแบบนี้แล้วนะคะอันนี้คือ1ส่วน ส่วนที่เป็นหูหิ้วอย่างเงี้ยง่ายมากเพราะว่าเราจะใช้เป็นเส้นตรงๆเลยแล้วเราก็ใช้วิธีการเหมือนเดิมก็คือการทบผ้าแล้วก็วัดเป็นเส้นตรงๆอันนี้ความยาวนะคะที่เราวัดมาให้แล้วก็คือหิ้วได้แบบนี้สบายๆนะไม่สั้นไปแล้วก็ไม่ยาวจนเกินไปนะคะอยู่ที่23เซนเผื่อเย็บแล้วความกว้างอยู่ที่6เซนนะคะ
และจะต้องใช้ผ้ากี่ชิ้น
ใช้ชิ้นเดียวเลยค่ะ และถ้าเผื่อว่าใครจะเพิ่ม option เข้าไปคือจริงๆแบบนี้มันก็สามารถหิ้วแก้วได้แล้วแหละแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยอยากได้แบบเก๋ๆมีที่เสียบหลอดแบบอันนั้นที่
ใช่แล้วน่ารักมากอันนี้
จังถืออยู่แบบนี้ นะคะเราก็แค่เอาเศษผ้าชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยเอามาพับครึ่งแล้วก็เย็บแล้วก็แปะลงไปคือใช้เศษผ้าแบบน้อยมากอ่ะแล้วก็สามารถที่จะเย็บลงไปแล้วก็ใส่หลอดได้เลยอันนี้ก็คืออย่างที่บอกนะที่เสียบหลอดนี่คือไม่ต้องใช้ผ้าอะไรหรูหราอะไรเลยเมื่อกี้ที่เราวัดเอาไว้ใช่ไหมตรงนี้ก็คือ3เซนถูกไหมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น3เซนครึ่งใช่ไหมคะ
อืม
นี่เลยเราก็หาเศษผ้านี่แหละที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยเอามาวัดนะคะ เราใช้แค่นี้เองนะสำหรับที่เสียบหลอดอ่ะใช้ชิ้นแค่นี้เลยจริงๆแล้วก็ตัดออกมา
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเย็บเก็บขอบนิดนึงสี่ด้านแล้วก็ค่อยเอามาประกบแล้วค่อยมาเย็บอีกทีหนึ่งตรงนี้ได้อีกหนึ่งชิ้นนี่ต้องระวังอย่าให้หายนะเพราะนี่เล็กกว่าลายตารางบนโต๊ะอีกอะนะ
โอเค
คราวนี้เราจะมาขั้นตอนนะคะในการทำสายซึ่งสายเนี่ยมันจะต้องยาวนิดนึงเนาะคือความกว้างเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้ความกว้างเยอะก็อาจจะเป็นเศษผ้าที่เป็นขอบผ้าที่เหลืออยู่นะคะซึ่งเมื่อกี้เราบอก23เซน
อืม
23เซนที่บอกไปนี้คือการทบผ้าด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าสายเนี้ยยาวจริงๆมันน่าจะยาวอยู่ประมาณเกือบ30กว่าเซนหรือ40เซนประมาณนั้นได้นะคะเราก็จะใช้วิธีการทบผ้านั่นเองมาดูวิธีการทบผ้าเหมือนเดิมเลย ทบผ้าให้ความยาวประมาณ23เซน แล้วก็วัดลงมา อยู่ที่ 6-7 เซนนะคะประมาณ6เนาะเราก็ใช้วิธีการเดิมเลยค่ะก็คือเอาไม้บรรทัดวางเนี่ยแล้วก็วัด6เซนแล้วก็ขีดเอาไว้มันก็จะได้แบบว่าตรงกันใช้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะเอาเข็มกลัดกลัดไว้เหมือนเดิมค่ะ แค่นี้แล้วเราก็ตัดผ้าออกมาค่ะ จริงๆ pattern มันง่ายมากเลยนะเพราะมันเป็นแบบเส้นตรงๆสี่เหลี่ยมแค่นั้นเองตอนนี้เราก็ได้นะคะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนี่สายนะคะที่จะทำเป็นสายที่ไว้สำหรับหิ้วนะคะตัวนี้สำหรับที่ไว้ใส่หลอดแล้วก็ตัวที่จะไว้คล้องแก้วนั่นเองอ้าว3ชิ้นแค่นี้เลยเราก็จะมาประกอบร่างกัน
เย้
เริ่มแรกเลยเราก็จะมาเก็บรายละเอียดตรงขอบก็คือจะมาเก็บขอบแบบนี้นะคะพับให้ได้ประมาณครึ่งเซนนะคะ 0.5 แล้วก็เย็บตามนี้เลยนะคะ
ด้านนี้ก็คือจะเป็นด้านในใช่ไหมก็คือ
ด้านในใช่แล้วก็วิธีการเย็บนะคะให้ขอบสวยๆเนี่ยก็อยู่ประมาณ 2-3 มิลเนาะแล้วก็ไล่ไปเลย นี่นะคะจะได้ออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือด้านนอกจะเก็บงานได้สวยงามตรงนี้นะคะ ขอบเป็นแบบนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นด้านในหลังจากที่เราได้ขอบด้านหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเย็บขอบอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็กะอยู่ประมาณสัก 2-3 มิลนะคะ แล้วก็เย็บได้เลย นี่ก็จะได้ออกมานะคะ ขอบเป็นแบบนี้ เหมือนกันสองข้างนี้ด้านในนะคะ เสร็จแล้ว1ชิ้น อันนี้คือรอประกอบนะคะ
เย่
อันนี้เราจะยังไม่เย็บประกอบแบบนี้นะคะ เราจะเย็บสายก่อน แล้วก็ตัวนี้ก่อนเพื่อมาประกอบร่าง แล้วตรงนี้เราจะเย็บปิดเป็นขั้นตอนสุดท้าย
อืม
เอาละค่ะ มาถึง ด้านนี้แล้วจะเป็นตัวที่ไว้สำหรับหิ้วนะคะ เราก็จะมาเก็บขอบด้านปลายทั้งสองข้างก่อนนะคะ โดยการเย็บคล้ายๆกันเลยก็คือเย็บเก็บขอบนะคะ เหมือนกันเลยประมาณ 0.5 เซนนะคะ แล้วก็เย็บออกมาจากขอบเนี่ยประมาณ 2-3 มิลนะคะ
เก็บขอบหัวท้ายเนาะ
ใช่แล้วค่ะ เพื่อไม่ให้มันลุ่ยนะคะ แล้วก็เกิดความแข็งแรง หลังจากที่เราเก็บขอบทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเก็บขอบด้านข้างนะคะ วิธีการก็คือพับผ้าเนี่ยให้ได้ขนาดตามที่เราเผื่อเย็บก็คือ 0.5 เนาะ ก็รีดใช้มือเนี่ยแหละค่ะ รีดผ้าให้มันอยู่ทรง ข้อดีของผ้าดิบนะคะ คือผ้ามันจะมีความแข็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้แค่นิ้วรูดแบบเนี้ย มันก็จะอยู่ทรงเลยเห็นไหม ไม่ต้องใช้เตารีดแต่ถ้าเผื่อว่าใครแบบอยากให้มันเรียบๆไปเลยก็ใช้เตารีดก็ได้
อืม
แต่ว่าก็จะเสียเวลานิดนึงนะคะ ซึ่งจริงๆตัวผ้าเนี่ยมันสามารถที่จะเห็นไหม รีดแล้วมันก็จะอยู่ใช้นิ้วเราเนี่ยค่ะรูดไปเรื่อยๆ
อืม
แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาเข็มกลัดเนี่ยกลัดเอาไว้ก่อนให้มันอยู่ทรงเนาะ เอามาประกบกันแบบนี้นะคะ ที่เราพับไว้ทั้งสองข้าง
อืม
ใช้วิธีการเนาก็ได้ หรือว่าใช้เข็มกลัดกลัดแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเผื่อว่าใครที่ชำนาญแล้วก็อาจจะไม่ต้องใช้อันนี้กลัดก็ได้ ก็คือระหว่างที่เย็บไปแล้วก็จับเข้ามุมไปแบบนี้เรื่อยๆก็ได้นะคะเราก็ทำให้ดูทั้งสองแบบ ก็เวลาเย็บขอบนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยก็คือเราจะไม่ได้เหลือพื้นที่ในการเย็บเยอะเนาะ ก็ประมาณ 2-3 มิลนะคะ แล้วก็ ไล่ไปเรื่อยๆค่ะ เอาละค่ะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ เห็นไหม เป็นเชือกออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ดูแข็งแรง ทีนี้เพื่อความสวยงามเราก็จะมาเก็บเย็บแบบนี้อีกด้านหนึ่งเพื่อให้มันมีลายเหมือนกัน
อื
ด้วยนะคะ
ม
อันนี้ก็เย็บยาวๆไปได้เลย เพื่อให้มันเหมือนกับว่า เอ้ย เรามีการเย็บสองข้างให้มันเหมือนกัน เก็บทรงให้มันสวย แล้วก็ตัวผ้าก็จะไม่บิดไปบิดมาด้วยนะคะ นี่
ชิ้นที่2เสร็จแล้ว
ชิ้นที่2ได้ออกมาสวยงามแบบนี้เลยนะคะ
แล้วงี้ต้องทำยังไงต่อ
ต่อไปเราก็จะมาเย็บตัวที่เก็บหลอดนะคะเย็บขอบเก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างกันก็ตัวที่เก็บหลอดเหมือนกันเลยค่ะเย็บขอบทั้ง4ข้างนะคะเย็บเก็บขอบแบบง่ายๆเลย
พับผ้าห่างจากขอบครึ่งเซนแต่ว่าเวลาเย็บเนี่ยก็คือเย็บห่างจากขอบประมาณ
ใช่แล้ว 3 มิล ก็คือครึ่งหนึ่งนั่นแหละประมาณ 2-3 มิลครึ่งหนึ่งของผ้าที่เราพับเอาไว้นะคะเพื่อไม่ให้ผ้าลุ่ยนั่นเอง เก็บขอบทั้งหมด4ข้างเลย นะคะมันก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมออกมาแบบนี้นะเล็กๆแบบนี้แล้วเราก็จะพับครึ่งอีกทีหนึ่ง
โอ้
พับครึ่งอีกทีหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อให้มันมีความหนาค่ะพอเวลามันมีความหนาแล้วอ่ะ มันพอเวลาไปติดอยู่ที่ตัวเนี้ยมันก็จะคือแข็งแรงแล้วก็ตัวหลอดมันก็จะได้ติดอยู่กับแบบ ตัวผ้าที่มันหนาขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เย็บแค่ปลายสองข้างให้มันติดกันค่ะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเผื่อว่าน้องๆรู้สึกว่าอุ๊ยชิ้นมันเล็กมากเลยแล้วมันอาจจะแบบยากสักนิดนึงเราก็อาจจะตัดขั้นตอนตรงนี้ไปก็ได้นะคือไม่ต้องมีที่ใส่หลอดก็ได้อย่างนี้นะคะแต่ถ้าเผื่อว่าน้องๆรู้สึกว่าอยากจะเพิ่มมูลค่าอยากจะให้มันดูว่าเอ้ยที่ใส่แก้วของเรามันดูมีฟังก์ชันเยอะก็ใส่ตัวนี้เข้าไปมันก็เก๋อีกแบบนึงนี่เราก็ได้ตัวนี้เข้ามาแล้วที่เสียบหลอดนะคะแบบนี้เล็กๆแบบนี้นะคะ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ก็คือครบ3ชิ้นแล้วแล้วเราต้องทำยังไงต่อ
ใช่แล้วครบ3ชิ้นแล้วเราก็จะมาประกอบร่างกันวิธีการประกอบร่างนะคะก่อนที่เราจะเย็บตรงนี้คือถ้าเราเย็บตรงนี้ไปก่อนแล้วเราค่อยมาใส่สายเนี่ยมันก็จะเย็บยากใช่ไหมเราก็ควรจะต้องติดสายเข้าไปก่อนโดยการนี่ค่ะพับครึ่งแบบนี้นะคะ
อืม อืม อืม
ให้เป็นเหมือน4ส่วนเนาะตอนนี้เราพับครึ่งแบบนี้แล้วเราก็จุดตรงกลางเอาไว้นะว่าอ๋อมันอยู่ตรงประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะวัดด้านนี้ที่เราจะเหลือเผื่อเย็บไว้1เซนเนาะเราก็จะวัดเข้ามานะคะ1เซน
จากปลายผ้า
จากปลายผ้าที่เราจะเก็บไว้เผื่อเย็บนั่นเองนะคะหลังจากนั้นให้เราวัดนะคะความกว้างของตรงนี้มันจะได้ประมาณ12เซนครึ่งเนาะ
อืม
เห็นไหมคะพอเราวัดออกมาตรงนี้คือเผื่อเย็บแล้วเราจะวัดหาจุดกึ่งกลางที่เราจะติดสายตรงนี้ให้มันอยู่ตรงกลางไงระหว่างสองข้างไม่เบี้ยวไปเบี้ยวมา
ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากคำนวณอะทำยังไง
วิธีง่ายมากเลยค่ะก็คือพับผ้านะคะพับผ้าให้ ได้นี่ครึ่งหนึ่งแต่ว่าเหลือเผื่อเย็บเอาไว้นะพับครึ่งหนึ่งแล้วก็กดเอาไว้ให้มันมีรอย มันก็จะมีรอยพับผ้าเห็นไหมได้เท่ากับที่เรา
อ่า
วัดไว้พอดีเลย
แล้วก็ติ๊กไว้เลย
ติ๊กเอาไว้ค่ะเราก็จะได้จุดที่เราจะมาเย็บสาย เพื่อติดสายเอาไว้ให้มันเข้ากันทั้งสองข้างเพราะถ้าเราแบบไม่ทำแบบนี้สายมันอาจจะเบี้ยวไปเบี้ยวมาได้นะคะ
อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ได้ตรงนี้เนาะจุดที่เราจุดเอาไว้แล้วใช่ไหมคะเราก็จะวัดลงมาจากจุดที่เราวัดเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็น4ส่วนเนาะเราก็จะวัดลงมาสักประมาณเซนครึ่งวัดจากขอบด้านบนด้านนอกนะคะประมาณเซนครึ่งให้เห็นเอาไว้แบบนี้ตรงนี้คือจุดที่เราจะเอาสายเนี่ยมาเย็บติดไว้
อ๋อก็คือที่วัดจากขอบด้านนอกด้านบนเป็นเพราะว่าเราจะติดสายที่ด้านนอก
ใช่แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเย็บสายติดลงไปเลย วิธีการเย็บนะคะก็คือเรานำตัวสายเนี่ยวางให้ชนกับจุดที่เรามาร์กเอาไว้ให้ลึกลงมาแบบนี้แล้วก็เย็บนี่เราก็จะมีขอบของอันเดิมใช่ไหมเราก็เริ่มต้นเย็บตามขอบลงไปแบบนี้เลยมันก็จะเนียนนะคะวางไว้ตรงกลางจุดกึ่งกลางแล้วก็เย็บเลย หลังจากนั้นก็มาเย็บเส้นข้างล่างนะคะย้ำที่ขอบด้านนี้ข้างล่างเหมือนเดิม เพื่อให้มันอยู่ ยึดไว้ทั้งข้างล่างข้างบนนะคะจะได้รับน้ำหนักได้เยอะ เสร็จแล้วข้างหนึ่งแน่นมากเลย้เห็นไหมแน่นมากจริงๆ
เย ลุ้นมาก
อีกข้างหนึ่งเช่นเดียวกันตอนนี้ต้องดูดีๆนะอย่าให้สายบิดนะคะจับสายรูดมาให้มันตรงแบบนี้นะแล้วก็จับปลายแล้วก็เอามาวางไว้แบบนี้ให้มันเป็นข้างเดียวกันอย่างนี้นะแล้วก็เหมือนกันเลยค่ะวิธีการเย็บก็คือวางแล้วก็เย็บต่อจากรอยเย็บที่เราเคยเย็บเอาไว้นะคะ ข้างล่างเช่นเดียวกันเป็นเส้นที่2นะคะเพื่อจะได้ยึดให้มันแข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้น นี่เห็นไหมเราก็จะได้สายออกมาแบบนี้แล้ว
โห แล้วอย่างนี้ต้องทำยังไงต่ออ่ะ
ทีนี้ถ้าเผื่อว่าเราจะใส่ตัวที่ใส่หลอดใช่ไหมคะเราก็เอามาติดไว้ข้างล่างตรงนี้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งให้มันตรงกันกับตัวแขวนของเราแบบนี้นะคะแล้วก็เย็บติดแค่สองฝั่ง เพื่อให้มันมีช่องสอดหลอดลงไปตรงกลางได้ แบบนี้เลยเว้นระยะห่างประมาณเซนหนึ่งก็ได้ค่ะ ย้ำนิดนึงก็ได้นะคะมันจะได้อยู่ทนโอเค สองข้างเลย เย็บแค่สองข้างนะ เรียบร้อยเสร็จแล้วค่ะเราก็มีที่ใส่หลอดแล้วเห็นไหม
โห
หลังจากนั้นเราก็จะมาประกบนะคะโดยการเอาตัวที่เราเย็บสายเนี้ยให้อยู่ด้านนอกเนาะแล้วก็พับมาแบบนี้เพื่อเราจะเย็บด้านใน ตามที่เราเว้นเอาไว้นะเราก็เย็บติดกันไปเลยค่ะเราก็เย็บนะคะ ย้ำนิดนึงก็ได้นะเดินเส้นย้ำเพื่อไม่ให้มันหลุด และเราก็จะได้ที่คล้องแก้วนะคะกลับด้านออกมา หรือถ้าเผื่อว่าใครแบบว่ากลัวว่าตรงนี้มันจะไม่แบบนะเราย้ำตรงนี้ได้นะเราเย็บย้ำตรงนี้ก็ได้นะคะ
อ๋อ ก็คือเย็บย้ำขอบเฉพาะบนล่างใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะเพื่อไม่ให้มันดิ้นไปดิ้นมานะคะ
ตามแนวขอบแก้วด้านบนด้านล่าง
ที่เราเคยเย็บเอาไว้มันก็จะสวยงามนะคะ เย็บแบบนี้ แค่นี้แล้วเราก็กลับด้านค่ะเราก็จะได้เป็นที่คล้องแก้วเรียบร้อยแบบนี้เล้ย
สุดยอด เย ทดลองทดลองทดลอง
นี่ค่ะ วิธีการใส่เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้
โอ้ย
ได้เรียบร้อยแล้ว
รายละเอียดเยอะนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆน้องๆนะคะค่อยๆทำตามขั้นตอนที่แนะนำไปเนี่ยรับรองว่าทำได้แน่นอนสำหรับวันนี้นะคะที่คล้องแก้วสายคล้องแก้วดีๆแบบนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เพื่อนๆเนี่ยลดขยะพลาสติกลงไปได้เยอะเลยและที่สำคัญก็คือเราเนี่ยได้ใส่ไอเดียสร้างสรรค์ลงไปสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะลายผ้าสวยๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำเป็นลวดลายได้ตามใจชอบตามใจสร้างสรรค์ได้เลยนะคะ
ตัวอย่างในการทำคอนเทนต์ให้แตกต่างกัน แม้ว่าเราจะขายสินค้าเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยโซอี้จะบอกว่าทุกๆคนเนี่ยมีสินค้าที่คล้ายๆกัน เวลาเราขายสินค้าเหมือนกันค่ะ การนำเสนอจะต้องแตกต่างกัน เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะคะ ธุรกิจอาหารว่าวันนี้เขามีรูปแบบการนำเสนอที่แตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ มาดูตัวอย่างแรกเลย นี่หลายๆท่านรู้จักบะหมี่เจ้านี้ไหมคะ บะหมี่ที่ชื่อว่าบะหมี่จอมพลัง ใครรู้จักบ้างเอ่ย บะหมี่จอมพลังเนี่ยถ้าบอกว่าเขาขายอะไรหลายคนก็บอกก็ขายบะหมี่ไงคะคุณโซอี้ จริงๆสิ่งที่เขาขายเนี่ยคะขายบะหมี่แล้วบะหมี่อร่อยเนี่ยมันเป็นเรื่องเบสิกหรือเป็นเรื่องมาตรฐานที่ทุกแบรนด์จะต้องมีสำหรับธุรกิจอาหารอยู่แล้ว แต่เขาขายความใหญ่ค่ะ ที่เขาดังขึ้นมาได้เนี่ยเพราะว่าเวลามีคนไปทานบะหมี่ร้านเขาเนี่ยทุกคนก็จะต่างถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียทำให้มันเกิดเป็นกระแสบนโลกออนไลน์เพราะว่าชามเขาใหญ่มากเขาขายความใหญ่ค่ะ นี่คือการนำเสนอของบะหมี่จอมพลังค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกเจ้าหนึ่งนะคะ พี่อ้อก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งนะคะที่อยู่ถนนเพชรบุรีรู้จักไหมคะ พี่อ้อเนี่ยนะคะต้องบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเขาแพงมากๆเลยต้มยำกุ้ง <laughs> จะใช้คำว่าแพงก็ไม่ใช่ราคาสูงละกันกุ้ง lobster เนี่ยจานชามเนี่ยเป็นพันเลยนะคะถ้าเกิดกุ้งธรรมดาอาจจะชามแบบหลักร้อยนะคะแต่สิ่งที่เขาขายค่ะเขาไม่ได้ขายความใหญ่เหมือนเมื่อแบรนด์ตะกี้นี้นะคะแต่เขาขาย personal brand คือพี่อ้อเนี่ยเขาก็จะแต่งตัวแต่งหน้าออกมา act ท่านู้นโพสท่านี้ลงในโซเชียลมีเดียบางวันใส่ชุดไทยบางวันใส่ชุดพยาบาลเปลี่ยนไปเรื่อยคนก็แห่กันไปดูนะคะก็คือไปดูพี่อ้อด้วยแหละนะคะแต่ต้องบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเขาก็อร่อยนะไม่งั้นก็ขายไม่ดีจนถึงทุกวันนี้แล้วนี่คือกลยุทธ์การนำเสนอที่แตกต่างกันนะคะแม้ว่าสินค้าเราจะเหมือนกันกลับมาดูของเราค่ะวันนี้เราขายอะไรยกตัวอย่างเช่นเราขายสบู่สบู่ก็จะนำเสนอว่าสบู่หอมนะคะฟอกแล้วสะอาดหรือลดสิวอันนี้คือเบสิกที่คนทั่วไปนำเสนอคือ คุณภาพมาตรฐานนะคะหรือสรรพคุณของสินค้าเราเนี่ยมันดีแต่เทคนิคที่เราสามารถเติมเข้าไปได้อย่างลูกศิษย์ซี่เขาไม่แข่งราคานะไม่ขายก้อน 60-70 เขาขายสบู่ก้อนละ250เลยแต่เขาทำสบู่เนี่ยใส่ quote ข้อคิดชีวิตดีๆนะคะใส่ quote ลงไปเป็นสร้างแรงบันดาลใจแล้วเขาก็โพสต์บทความต่างๆลงไปคนซื้อเนี่ยจริงๆเขาอาจจะซื้อเพราะคอนเทนต์ก็ได้ชอบวิธีการนำเสนอมาติดตามเพจนี้แล้วได้ข้อคิดแรงบันดาลใจดีๆนะแต่ว่าสบู่แพ็กเกจของเขาเนี่ยได้มีการห่อ packaging แล้วติด quote ไว้ด้วยมันก็สร้าง inspiration เนาะให้กับคนที่ติดตามแล้วเขาก็สามารถขายได้ในราคาที่สูงกว่าแบรนด์อื่นนั่นคือการนำเสนอที่แตกต่างค่ะลองเอาไป apply ดูนะคะประยุกต์ใช้ดูว่าธุรกิจของเราจะทำยังไงให้แตกต่างจากคู่แข่งค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้ว เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายน่ารักเห็นไหมดูสิเอามาทำเป็นต่างหูได้ไหม
ตอนตัดนี่หายใจได้ไหม
ได้นะ <laughs> แต่ทำไมเราไม่หายใจก็ไม่รู้ว่าอ๋อทำไมเราต้องไม่หายใจ